แต่กี้ผมบอกกับเพื่อนๆไปแล้วว่าจริงๆใช้บรรทุกคนจริงๆ
รับพนักงาน
จากเดิมลงมาแปดนิ้ว
ใช่จากเดิมลงมาเว้าครับสุดตารางเลยพี่
ขึ้นไปถึงขอบเลย
รวมๆประมาณเก้านิ้ว
สวัสดีครับผม M รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่ในเจ้า Hilux Revo Z Edition นะครับแล้วก็ใส่หลังคาเป็นสองแถวด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ไม่ธรรมดามีทีเด็ดคันหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่เป็นสายรีโวอาจจะเคยเห็นอีกคันหนึ่งที่ผมจะพาไปถ่ายแล้วนะครับเป็นรถที่ใส่หลังคานะครับแล้วก็เครื่องแรงด้วยนะครับตกแต่งห้องเครื่องสวยงามด้วยแล้วก็ทรงนี่แบบสวยมากๆนะครับหลายๆคนบอกว่ารถคันนั้นเนี่ยน่าจะใส่หลังคาแค่ทำทรงเฉยๆเอาเท่เฉยๆนะครับจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่รับคนงานจริงๆนะครับใช้บรรทุกคนนะครับเดี๋ยวนี้เราจะพาเพื่อนไปเจาะรายละเอียดกันนะครับซึ่งคันนี้จริงๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่เอาไว้สำหรับใช้งานนะครับแล้วก็บรรทุกคนรับคนงานจริงๆนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้รถแต่งก็ใช้งานจริงได้เดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาเพื่อนนะครับไปบุกอู่ช่างเหนือกันครับไปดูกันครับว่ารถช่างเหนือนะมีรถเจ๋งๆคันไหนบ้างนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันครับไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับผมตอเดียวัชชาครับ
นะครับต้องบอกเลยว่าผมแอบเห็นรถพี่ในงานรีโวหลายรอบมากเลย
ใช่
นะครับคันนี้นี่มาหลาย step นะเคยเห็นตอนที่ไม่ใส่หลังคาด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับแต่กี้ผมบอกกับเพื่อนๆไปแล้วว่าจริงๆใช้บรรทุกคนจริงๆคือรับพนักงานเลย
อ่ารับพนักงาน ใช่ใช่
นะครับแล้วพอรับพนักงานเนี่ย โหลดขนาดนี้มันวิ่งได้จริงๆเหรอพี่
ใช้งานปกติครับ
แล้วพนักงานไม่บ่นเหรอว่าเฮ้ยพอโหลดมันต้องกระแทกดิ
ไม่กระแทกเลยครับใช่ใช่
จริงเหรอ อ่าเดี๋ยวต้องไปเจาะลึกแล้วต้องไปดูแล้วว่าจริงๆแล้วโหลดยังไงทำไมถึงโหลดขนาดนี้แล้วไม่กระแทกด้วยต้องบอกเลยว่าสำหรับคันนี้เนี่ยคือแต่งทั้งคัน
ทั้งคันครับทั้งคัน
ไม่ได้มีแค่เฉพาะด้านหลังหรือว่าทรงอย่างเดียว
ใช่
นะครับนี่อย่างคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีการทำสีด้วย
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ทำสีจากที่ไหนพี่
ชิดอะไหล่ยนต์ครับแปลงหน้าใช
อ๋อชิดอะไหล่ยนต์
่
อ่าจริงๆปกติเห็นชิดแปลงหน้าอย่างเดียว
ใช่ครับก็คือที่อันนี้ก็ body ก็ให้ชิดอะไหล่ยนต์เลย
อ๋ออ่าแล้วอย่างหน้าเราตอนนี้เป็นหน้าตัวไหนอะไรยังไงพี่
ใช่ อ่าหน้าปีสองพันยี่สิบ จี อาร์ ครับ
อ่า
ใช่
จากทีแรกรถเราเป็นรถปีอะไร
ปีสิบเก้า
แล้วก็ไปแปลงหน้าเป็นปี สองพันยี่สิบ
ใช่ครับ
นะครับแล้วเป็น จี อาร์ ด้วยก็จะมีกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าดำเงามีโลโก้
ใช่
จี อาร์
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวไฟตัดหมอกนะครับเป็นตัว สองพันยี่สิบ
ใช่
นะครับก็จะมีไฟตัดหมอกแล้วก็เป็นสีดำทำเป็นสีดำเงาสำคัญคือคันนี้เรื่องทรงทรงสวยมาก นะครับ ทีแรกเลยพี่เราโหลดอย่างนี้ตั้งแต่แรกไหม
โหลด step นี้มาก็เป็นปีแล้วเพราะว่ารถผมตั้งแต่ออกปีสิบเก้ามาผมก็เอารับพนักงานเลยแล้วก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเกือบเกือบเมื่อก่อนจะเป็นทางเมื่อก่อนจะเป็นล้อทาง
อืม แต่ทีแรกไม่ได้ทำทรงนี้ อ๋อล้อทางอ่า
อ่าใช่แล้วทีนี้มันตำรวจ มันไม่ถูกกฎหมายก็เลยว่าเอามาหุบ
อ๋อเออตอนนี้ถ้าดูดีๆรถคันนี้เนี่ยคือล้อจะไม่ล้นเลย
ใช่ ใช่ครับ
ข้างหน้าก็ไม่ล้นเน้นพอดีอันนี้ใช้ล้อขนาดเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่พี่
แปดครึ่งสี่วงเลย
เป็นล้อแปดนิ้วครึ่งแล้วก็เป็นล้อของของอะไรพี่
อ่า V Series ของ ดี ทู ครับ
อ่าเป็นล้อ ดี ทู นะครับถ้าแปดครึ่งเนี่ยจะให้พอดีกับตัวโป่งล้อของรีโว่อ่ะต้องใส่
ใช่ครับ
spacer
นิ้วหนึ่ง
อ่าอันนี้นิ้วหนึ่ง
ใช่ครับ มันจะพอดีไม่ไม่ไม่ออก
นี่ เออแต่ปกติผมก็เห็นหลายๆคนเขาใส่เก้าครึ่งทำไมพี่ไม่ใส่เก้าครึ่ง
ใช่มันเลยอยู่ สเปคนี้มันไม่มีด้วย
อ๋อพอดีเราได้สเปคนี้
ใช่ ใช่ใช่
นะครับนี่แล้วยางก็ใช้เป็นยางสองหกห้า สี่สิบ สิบแปดเลย
ใช่
นะครับยางก็จะอิ่มๆมาหน่อย
ใช่ครับ แต่ล้อหลังจะเป็นยางสองเก้าห้าสามห้า
โอ้ล้อหลังใช้สองเก้าห้าเลยอะนะแต่สองหกห้าเนี่ยพอใส่อย่างเงี้ยมันก็จะดูแลขอบแม็กหน่อยเพราะเวลาโดนอะไรก็จะโดนยางก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วอย่างนี้ด้านหน้าเราจัดทรงยังไงพี่
โหลดนิ้วเดียวครับ
ใช้โช้คอะไร
โช้คเดิม
คือ step เนี้ยเป็นมาตั้งแต่ทีแรกเลย
ใช่ครับ
อ่าใช้โช้คเดิมได้เลยแล้วก็คันนี้ก็จะใช้คาร์บอนทั้งคันเลย
ใช่ครับอันนี้ของมอนซ่า
นะครับ ของมอนซ่าแล้วอย่างพวกแก้มพวกนี้หุ้มที่ไหนพี่
อ่า หุ้มจากยาคาร์บอนมาครับ
อ่าก็คือรถน้องคันเหลือง
อ่า ใช่ครับ
อ๋อเขารับหุ้มคาร์บอนด้วย
ใช่
นะครับนี่ประตูด้วยปะ
ประตูด้วยครับ ประตูสี่บานเลย
นะครับ อ่านี่เฮ้ยด้านหน้าโอเคอ่ะคือเราชอบตรงที่ว่าเรื่องของทรงอ่ะโหลดไม่เยอะ
ครับ
ด้านหน้านี่โหลดนิ้วนึงสวยแล้วนะไม่ต้องทำอะไรเยอะใช้โช้คเดิมก็ได้อันนี้เผื่อเพื่อนๆเอาไปเป็นแนวทาง
ใช่
นะครับก็เนี่ยเหลือประมาณสี่นิ้วสอดโหลดนิ้วหนึ่งนะครับกำลังสวยเลยนี่แล้วก็ด้านหลังด้านหลังนี่ต้องบอกเลยว่าสุดตอนนี้อมไปเลยนะครับแล้วก็พอดีเป๊ะเลยนะครับล้อไม่ล้นอันนี้เราได้ดึงโป่งได้ดึงอะไรออกไหมวะพี่
ไม่ครับโป่งเดิมเลย
นี่เพราะโป่งของตัวรีโว่เนี่ยด้านหลังเขาก็โป่งใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับพี่เขาทำซับโป่งดูเหมือนไม่ใหญ่เลยนะเพราะว่าล้อมันอมเข้าไปเลย
ใช่
นะครับอันนี้ล้อข้างหลังไซส์อะไรพี่
แปดครึ่งเหมือนกันครับ
อ๋อใช้แปดครึ่ง
ใช่
อ่าเฮ้ยแต่มันลอง spacer ก็แค่ประมาณนิ้วหนึ่งเหมือนกัน
นิ้วหนึ่ง ใช่ครับนิ้วหนึ่งมันก็จะพอดีโป่งเลย
เอาจริงๆพี่คือถ้าใครที่เป็นสาวกรีโว่จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าการที่จะโหลดมาอมขนาดนี้ไม่สามารถทำได้โดยปกติอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าอย่างรถผมเองอะที่เราโหลดลงมาเนี่ยผมเหลือระยะประมาณแค่นิ้วเดียวนะยังไม่อมเลยมันยังแบบความสูงน่าจะขึ้นมาสักขนาดนี้นะแล้วประเด็นคือขับไม่ได้แล้วเพราะว่ามันกระแทกแล้ว
กระแทกใช่
ทีนี้ของพี่เนี่ยถ้าโหลดขนาดนี้ต้องทำอะไรบ้าง
อ่ามีเว้าคัสซีแล้วก็ไล่แหนบใหม่ แล้วก็เซ็ตช่วงล่างเป็นของผมจะย้ายโช้คมาแล้ว
ก็คือปกติโช้คมันจะอยู่
ไขว้
ไขว้กัน
ใช่แต่นี้ก็เป็นย้ายมาเป็นโช้คตรง
อ๋อย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันเป็นโช้คตั้งนะครับแล้วความนิ่มนวลเป็นไงพี่
ใช่ครับ ปกติเลยครับ นิ่มปกติเลย
เฮ้ยแต่จริงๆนะคือเว้าอ่ะมันก็ต้องเว้าขึ้นลึกดิใช่ป่ะเพื่อให้มันมีระยะเยอะ
อ่าใช่ ใช่ครับ
อันนี้เราเว้าที่ไหนมา
อาร์ตการยางเกาะโพครับ
แล้วอย่างพวกตำแหน่งของพวกหูแหนบพี่
ย้ายผมย้ายเหมือนกัน
อ๋ออ่า
ย้ายขยับขึ้นมาหน่อย เพราะว่า มันเตี้ยมากเดี๋ยวมันติด
เพราะว่าอย่างตะกี้เนี่ยแค่ลงมาตรงนี้นะมันเป็นทางต่างระดับค่อนข้างสูง
ใช่ใช่
ผมว่าคิดแล้วพี่จะลงได้เหรอแล้วกะว่าอาจจะมีแขวนบ้างหรืออะไรเงี้ยเอ้ยไม่แขวนนะคือโอเคเลยก็คือต้องย้ายตำแหน่งของตัวจุดหูแนบ
อืมใช่ครับ
ให้มันสูงขึ้นต้องตัดตัดตัดเต้ามัน
อ่าใช่ครับใช่ ใช่ครับ
นะครับเชื่อดิใครเห็นคันนี้ทีแรกนึกว่าใส่หลังคาทำทรง
ใช่ครับ
ไม่คิดหรอกว่าจะแบบว่าจะใช้งานได้จริงๆ
ใช้งานจริงใช่
อ่าแล้วปกติเรารับคนงานอยู่ที่ไหนพี่
อมตะครับตอนหัวล่อ
อมตะ อ๋อ
ใช่
แล้วคนงานนั่งประมาณกี่คน
แปดถึงสิบคนครับ
แปดถึงสิบคน
ใช่
ข้างหลังนั่งแปดคนได้ไหมข้างละสี่
ข้างหลังข้างหลังแปดคนอ่าใช่ครับข้างในก็ประมาณสามคน
อ่า อ๋อก็คือมีนั่งเบาะ
ใช่ ถ้าถ้ารวมคนขับก็สี่
อ่า
ใช่ประมาณนั้นสิบกว่าคนแล้วตก
โอ้โห สิบกว่าคนน่ะ
ใช่
น้ำหนักก็ต้องมีสักประมาณแปดร้อยโลขั้นต่ำมาคนละแปดสิบ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้โหก็ยังบรรทุกได้แสดงว่ายังยังขับใช้งานชีวิตประจำวันได้เลย
ใช้งานปกติใช่ใช้งานชีวิตประจำวันทุกวันเลยทำงานเช้าเย็นมีคันนี้ก็ใช้คันนี้คันเดียวเลย
เอาจริงอย่างคันนี้เนี่ยเราก็เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนนะสำหรับใครที่อยากที่จะจัดทรงให้มันเตี้ยๆแล้วใช้งานได้เพราะจริงๆในเรื่องของการเว้าชัสซีเนี่ยมันมีมานานแล้วมันไม่ได้เพิ่งมีนะเพราะตั้งแต่สมัยรถยุค
ใช่
เก้าสิบ อ่ะอย่างเมื่อก่อนอ่า Mighty X เขาก็เว้ามาตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว
ใช่
นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้คือต้องบอกเลยว่าการเว้าเนี่ยเขาก็จะมีการดาม
ตามนอกตามในอ่า
อ่าดามนอกดามในทำให้มันแข็งแรงเราก็เลือกอู่เลือกที่ที่แบบว่าเขาทำให้มันแข็งแรงได้
ใช่
นะครับคืออย่าไปทะลึ่งเว้าเสร็จปุ๊บแล้วไม่ดามนะ
เรียบร้อย
มีโอกาสชัสซีหักนะ
หัก ใช่
นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทาง
เว้ามีหลาย step อ่า
ใช่นะครับอย่างของพี่นี่ก็เว้าจากที่ไหนนะ
อาร์ตการยางเกาะโพครับ
อาร์ตการยางเกาะโพ
ใช่
นะครับอยู่ที่ไหน
อยู่พนัส
อ่าพนัสนะครับเผื่อใครอยากที่ไปเว้าก็สามารถไปติดตามได้โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเครื่องดีกว่าคันนี้เก็บห้องเครื่องมาแล้วเหมือนกันทำแรงด้วยทำ
ใช่ ใช่ครับ
step ไหนอะไรยังไงพี่
คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ step สามร้อย กว่าสามร้อยกว่า
สามร้อยแรงม้า
ใช่ครับ
นี่เลย step ที่เรากำลังตามหานะครับเพราะจริงๆแล้วอ่ะคือเกียร์ออโต้หลายๆคนก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าออโต้ก็จะมี limit ของตัวเกียร์
ใช่ครับ
นะครับที่อาจจะทำแบบสูงกว่านี้ไม่ได้เพราะถ้าทำสูงเนี่ยถามนะว่าถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่เราจะต้องไปทำเกียร์ต่อ่ซึ่งทำเกียร์นี่ก็แพงพอสมควร
จะต้องโมเกียร์ใช แพงครับแพง
นะครับแต่นี้เรายังใช้เกียร์ออโต้เดิมๆอยู่
เกียร์เดิมครับ
ต้องทำอะไรบ้างพี่
โบ
ครับ
ปั๊มหัวฉีดกล่องพ่วง
ตอนนี้เราใช้กล่องของอะไรพี่
ของ อี ที ยู ครับ
ของ อี ซี ยู ตัว Ultra Boost
ใช่ ใช่ครับอัตบู
อ่าเป็นกล่องที่แบบหลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วถ้าเป็น อี ซี ยู ก็ Ultra Boost
ใช่ครับ
ถ้าเป็น Alpha Tech ก็จะเป็นอ่า
ซุปเปอร์สตอม ใช
Super Storm
่
นะครับซึ่งอันนี้ของพี่คือมีการเก็บในเรื่องของสายไฟไปแล้วอันนี้คือใช้งานจริงขอโทษทีต้องบอกเลยว่าพี่เขาไม่ได้แบบไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างคืออันเนี้ยใช้งานจริงๆจะเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช้งานจริงๆเลยครับ
แล้วก็ทำสีฝาวาล์วใหม่นะครับเฮ้ย พี่ยาทำทำสีฝาวาล์วด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ ยาคาร์บอนครับที่ตะกี้พี่บอกคือเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของคันเหลืองต่อนะครับแล้วก็ตะกี้ที่เราคุยกันก็คือพี่บอกว่าจริงๆรถพี่เนี่ยเขาเรียกว่ามิติเดิมมิติเดิมคืออะไรพี่อ๋อ
มิติเดิมก็หมายความว่าเหมือนโบเดิมเลย
ครับ
ก็คือแต่เป็นโบ modify
อ่า
ใช่ครับ
คือมองไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราลื้อทุกอย่างออกหมดเนี่ยเราก็จะเห็นเทอร์โบอยู่แบบนี้
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
เขา header
ข่าวเดิมเหมือนเดิมหมดเลยใช่ครับ
ของเดิมอ่าแล้วปกติแล้วรีโว่พี่เขาจะมีมิติกี่แบบอะไรยังไง
อ่าก็จะมีสองแบบครับ
ครับ
อ่ามีมิติเดิมกับขึ้นบน
อ๋อขึ้นบนก็คือเป็น header ก็ต้องเปลี่ยน
ขึ้นบนก็คือ อ่าใช่ครับ
ให้เทอร์โบมันมาอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้ก็แล้วแต่ว่าสำนักไหนจะขึ้นยังไง
อ่าใช่ครับ
นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็จะมีเทอร์โบคู่
ใช
ใช่ไหมมีตำแหน่งแปลกๆมาเดี๋ยวนี้
่ ใช่ใช่เพราะว่า head แต่ละแต่ละทรงเดี๋ยวนี้มาทำมาไม่เหมือนกัน
นะครับ ถ้าอย่างนั้นอย่างเงี้ยก็คือประหยัดเพราะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยเปลี่ยนเทอร์โบอย่างเดียวนะครับนี่เปลี่ยนเทอร์โบอย่างเดียวแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะใช้เขา
ใช่ครับ
ไอ ดี
เดิม
ของเดิมเหมือนกัน
ใช่ครับ
มันก็เก็บได้ได้เนียนระดับหนึ่งนะคือแบบว่าไม่ต้องแบบหาซื้อของแต่งก็ได้ถ้าใครงบน้อย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็เน้นประหยัดได้เลยแล้วก็ที่สำคัญเลยเวลาสมมุติมันเกิดแตกหรือเกิดมีปัญหาอะไรก็คือหาของแท้ใส่ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับอย่างนี้พวกท่ออินเตอร์ก็คือเราจัดให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมของมัน
ใช่ครับตำแหน่งเดิมเลยใช่
แต่แค่ทำใหม่ขึ้นมาอื มแล้วอย่าง step นี้พี่อย่างเอาความแรงในพิกัดสามร้อยแรงม้าต้องมีงบประมาณประมาณเท่าไหร่พี่
ครับ ห้าหมื่นครับประมาณห้าหมื่นใช่
ห้าหมื่นอืมก็คือมีเทอร์โบ
ใช่
อ่ามีปั๊มหัวฉีด
ใช่
แล้วก็กล่อง
ใช่ครับ
จูนกับเกียร์เดิมได้เลย
ใช่ครับ
เห็นปะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดจริงๆก็สามร้อยแรงม้าเนี่ยถ้าเกิดไม่ซีเรียสอะไรยังพอที่จะใช้อินเตอร์เดิมได้อยู่แต่ถ้าใครอยากที่จะได้ชัวร์ๆเปลี่ยนอินเตอร์ซะหน่อย
อืม ใช่ครับ
จะได้รับ boost ได้มากขึ้นอีกแล้วก็เรื่องของการเก็บห้องเครื่องเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเก็บเท่าไหร่อะไรยังไงก็เพิ่มเติมไปคันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งคันเป็นคันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมอีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ใช้งานจริงบรรทุกได้จริงเป็น
ใช่ครับ
inspire เพื่อนๆได้ชมว่าโหลดขนาดนี้ก็สามารถบรรทุกคนได้จริงๆสำหรับใครที่ติดตามพี่หรือว่าอยากจะถามข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้พี่สามารถติดตามได้ที่ไหนครับ
อ่า Facebook ดอเดียวัชชาครับ
อ่านะครับก็สามารถเข้าติดตามพี่ได้เลยใครอยากรู้เรื่องเครื่องใครอยากรู้เรื่องช่วงล่างนะครับหรือว่าการจัดทรงต่างๆก็สามารถสอบถามพี่เขาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปอีกคันหนึ่งกับคันเหลืองนะครับเดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของเขากันครับไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมชื่อแบ็คนะครับผม
นะครับน้องแบ็ค
ครับ
นะครับเอ้ยแล้วตะกี้เห็นพี่เขาบอกว่ายาคาร์บอน
ใช่ครับ
ชี้มาทางคันเหลือง
ใช่ครับ
ชื่อใครครับยาคาร์บอน
เป็นพี่ชายครับรับทำคาร์บอนอยู่ครับครับ
อ๋อก็คือเราทำกับกับพี่ชาย
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเราทำทั้งคาร์บอนด้วยทำพวกสีฝาวาล์วด้วย
ใช่ทำสีรถด้วยครับ
ทำสีรถด้วย
ใช่ครับ
อ่ะแสดงว่าสีนี้ก็ทำกันเอง
ทำเองใช่ครับ
ทำสีด้วยเออเผื่อใครสนใจเรื่องการทำสีหรือว่าทำคาร์บอน
ครับผม ใช่แต่หนักๆจะไปทางคาร์บอนมากกว่า
อ่าเห็นบอกว่าพวกลายสติกเกอร์อะไรพวกนี้ก็เราก็ออกแบบ
ครับ ใช่ครับออกแบบเองครับ
เฮ้ยทำสติกเกอร์ด้วยเออ
รับทำทุกอย่างเลยพี่
อย่างคันนี้ด้านหลังแล้วเราเราคุยตั้งแต่ด้านหลังกันก่อนละกัน
ครับ
อย่างด้านหลังเนี่ยก็คือโหลดเหมือนกันปะ
อ่าของผมจะเป็นดัดแหนบสามนิ้ว
ครับ
แล้วก็กล่องโหลดอีกห้านิ้วครึ่ง
จากเดิมลงมาแปดนิ้ว
ใช่จากเดิมลงมา
โอ้โห
แล้วไปบวกกับน้ำหนักรถมันก็ลงมาอีกหน่อยหนึ่งครับ
ครับ
รวมๆประมาณเก้านิ้ว
และอย่างนี้อันนี้ต้องเว้าชัสซีไหม
เว้าครับของผมเว้าสุดสุดตารางเลยพี่
เว้าเหมือนกัน ขึ้นไปถึงขอบเลย
ใช่ครับขึ้นถึงขอบบนเลย
อ๋ออ่า
แล้วก็ย้ายโช้คหมดเลย
ครับ
โช้คก็ใช้ของพวกซุปเปอร์เจอะไรเงี้ยครับ
และอย่างนี้เว้าชัสซีเราเว้าเองหรือเปล่า
จากการยางครับจากการยาง
อ๋อเป็นจากการยางก็คืออยู่แถวๆนี้เป็นคนเว้าให้
ครับผม ใช่ครับแต่เป็นดีลดีลกันอยู่ครับ
พอเว้าเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้เราต้องพับขอบด้วยใช่ไหม
ของผมไม่เว้าเพราะว่าถ้าถ้าพับมันจะทำให้โป่งมันเสียโป่งมันจะงัดออกมาของผมก็คือตัดตรงที่มันโดนทิ้งไปเลยครับ
อ๋อ ตัดเลยนี่คือตัดขอบเหล็กออกไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ใส่โป่งให้มันดูเป็นเดิมๆครับ
นะครับ อ๋ออ่า
ถ้าเป็นที่อื่นเขาจะถอดไอ้ชิ้นดำตรงนี้ทิ้งไปเลยแต่ผมไม่ไม่ชอบมันดูโหวเกิน
นะครับ ครับ อ่าก็เลยตัดแค่เฉพาะส่วนที่มันโดนอย่างเดียวเดียวออกตรงสีดำเนี่ยตรงชิ้นดำนี้ก็ยังอยู่
ใช่ครับ ใช่ ยังอยู่ครบพี่
นะครับ อย่างนี้เราใช้ล้อสเปคเท่าไหร่ครับ
อ่าเป็นแปดจุดห้าครับ
แปดจุดห้าเออส่วนใหญ่ใส่
ครับผม
แปดจุดห้า ทั้งนั้นเลย
ใช่ยางก็เป็นฮีโร่สองเจ็ดห้าสี่สิบเป็นฮีโร่แดกครับ
นะครับ อ๋อ
ครับผม
จะบอกว่าทุกคันเนี่ยที่เราถ่ายมาคันตะกี้ก็เหมือนกันใช้ล้อ แปดจุดห้า เท่ากันเลย
ใช่ครับ
นะครับแต่ก็ต้องลอง spacer หนึ่งนิ้ว
ใช่ ไม่งั้นมันหุบแล้วมันน่าเกลียดเกิน
อ่าเฮ้ยแต่ก็สวยนะเพราะอย่างสเต็ปเนี้ยไม่ต้องห่วงไปที่ไหนตำรวจไม่จับแน่นอน
ใช่ใช่พี่
นะครับเพราะว่าอยู่ในซุ้ม
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องมีข้อครหาไม่ต้องมานั่งวัดยังไงก็อยู่ในซุ้มยังไงก็รอด
ใช่ครับ
นะครับและอย่างนี้ความนุ่มนวลตะกี้เขาบอกแล้วว่าอย่างเขาเว้าชัสซีก็ยังบรรทุกคนได้ปกติ
ของผมก็บรรทุกเหมือนกันครับ
ก็นุ่มนวลเหมือนกัน
บรรทุกส่งคาร์บอนบรรทุกคนงานอย่างเงี้ยรับหมดเลย
อ๋ออันนี้ก็บรรทุกของเหมือนกัน
ใช่ปกติจะมีคอก
ครับ
แต่ว่าถอดออก
อ๋อ
ครับ
โหวันนี้เจอแต่รถเตี้ยแล้วก็บรรทุกทั้งคู่เลยนะ
ใช่ครับ
นะครับโหแล้วทรงสวยมากให้ดูความเตี้ยแล้วก็อย่างนี้พวกประตูคาร์บอนอันนี้คือเรา
ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับเฮ้ยแล้วผมชอบอย่างหนึ่งผมแอบส่องเข้าไปข้างในคือเบาะฝั่งนู้นน่ะเขาจะเป็นเคอร์กี้
ใช่ครับ
ผ้าเหลืองนะครับแล้วเขาคุมธีมสีเหลืองแบบดีมากนะเพราะว่าเบาะเขาก็เอาไปหุ้มหนังใหม่
ใช่ครับ
แล้วก็เดินด้ายสีเหลืองเหมือนกันทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะครับหล่อจัดพวงมาลัยยังเป็นเดินด้ายสีเหลืองเลยดูเดี๋ยวเป็นสปาโก้เดินด้ายสีเหลืองคันนี้ด้านหน้าด้านหน้าโหลดยังไงครับ
ครับ ข้างหน้าจะเป็นโช้คโหลดสองนิ้วครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นยางสองหกห้าสี่สิบ
เนี่ยวันนี้มาได้มาได้แรงบันดาลใจใหม่คือเขาใส่ยางข้างหน้าเป็นสองหกห้ากันทั้งนั้นเลยนะแล้วพอยางสองหกห้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอิ่มดีนะ
มันพอดีใช่ครับ
นะกับล้อแปดนิ้วเหมือนกัน
ใช่ถ้าข้างหน้ามันอมเกินมันจะดูไม่ค่อยสวยเราจะเน้นข้างหลังอมมากกว่า
อ่า อันนี้มีการเปลี่ยนเบรกแล้วเป็นเบรกอะไรพี่
เป็นเบรกอ่าสามยูครับจานฮับสามร้อยห้าสิบห้ามิล
เฮ้ยเบรก สาม ยู แล้วแสดงว่าเขามีการทำสันทำ
ใช่ครับ ซี เอ็น ซี ครับ
ปั้นใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ ซี เอ็น ซี ตัว Brembo เข้าไป
ใช่ครับ
นะครับแล้วฮับก็คือเป็นฮับอลูมิเนียมด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ราคาแพงไหมพี่ถ้าเกิดชุดประมาณนี้
สองหมื่นไปลายๆครับ
เฮ้ยก็โอเคนะสำหรับรีโว่เนี่ยด้วยความที่เป็นตัวเตี้ยเนี่ยใส่ประมาณนี้ก็กำลังสวยนะครับแล้วราคาก็ไม่แรงด้วยอันนี้ใส่จากที่ไหนวะพี่
ใส่จากอ่ามาร์การยางแปดริ้วครับ
อ่านะครับก็ชี้เป้าชี้เป้า
ครับ
นะหล่อจัดแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าอันนี้เราได้ทำอะไรไปบ้างพี่
ก็จริงๆรถผมมันเป็น Revo Zedition ปี สิบเก้า ครับแต่หน้าเป็นหน้าหมูป่า
อ่า
จี อาร์
ครับ
เป็นโลโก้แก้วด้วย
อ๋อเออนี่มีโลโก้แก้วแล้วก็มีกระจังหน้า
ใช่ครับ
จีอาร์
ใช่แล้วตัดหมอกผมก็จะหุ้มเป็นคาร์บอนไป
อ่าสังเกตว่าสองคันนี้จะไม่เหมือนกันตรงตัดหมอก
ใช่ครับ
ถ้าตัดหมอกของตัว สองพันยี่สิบ เขาจะมีไฟตัดหมอก
ใช่ครับ
แต่สำหรับตัว จี อาร์ เนี่ยเขาจะเป็นตัวเรียบๆไปแบบ นะครับเดี๋ยวดูเครื่องดีกว่า
ได้ครับ
นะครับต้องบอกเลยว่าเขาสมกับการที่เขาทำคาร์บอนมากๆเพราะว่าข้างในเนี่ยเป็นคาร์บอนเลยนะครับ
ใช่ครับ
หาดูยากนะอันนี้ตัว ไอ ดี
ไอ ดี
เป็นคาร์บอนด้วย
ใช่สร้างขึ้นมาแล้วก็หุ้มคาร์บอน
ฝาวาล์ว
ฝาเบาก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันครับ
เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้คือเราทำเองหมดเลย
ใช่อันนี้มันจะเป็นตัวแรกที่ทำรถตัวเองแต่ถ้าของลูกค้าก็จะเป็นแบบตัดลายด้วยแล้วก็เป็นคาร์บอนด้วย
อ๋อถ้าเกิดใครอยากได้ลวดลายก็จะสวยใส่มากกว่านี้
จะจะสวยมากกว่านี้ครับ
อ่า
พวกแผ่นอุดตรงนี้ก็สร้างเองมีแค่สองคันตอนนี้
ครับ
ครับ
และอย่างสมมุติถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้แบบนี้ตอนนี้เราทำให้ได้ยัง
ตอนนี้มีมีขายแล้วครับ
อ่ามีขายแล้ว
ชุดละสองพันห้าครับ
ครับ
ชุดเนี่ยหมดนี่เลย
สี่สี่ชิ้น
ใช่ สี่ชิ้น
รวมถึงตัวนี้หม้อลมเบรก
หม้อลมก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันครับ
อุ้ยแล้วอย่างนี้เวลาถอดอ่ะก็ต้องถอดรื้อระบบออกไปหมดเลย
อ่าถอดหม้อลมออกมามันจะเป็นชิ้นหม้อลมอย่างเดียวเลยพี่แล้วก็เอามาหุ้มได้เลยครับ
อ๋อไม่ยากใช่ไหมนี่ถอดไม่ยาก
ไม่ไม่ยากครับ
แม้กระทั่งนี่ตัวปากดูดด้านหน้าอันนี้ก็มีการหุ้มเหมือนกันเฮ้ยอันนี้คือไม่ได้เป็นในนี่นะไม่ได้เป็นฟิล์มนะคือหุ้มแท้เลยนะ
เป็นหุ้มคาร์บอนเลยครับครับ
คือคันนี้จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเขาใช้บรรทุกคนจริงด้วย
ใช่ครับ
ใช้โชว์ด้วยเห็นบอกว่าใช้แข่งด้วย
แล้วก็วิจัยงานคาร์บอนตัวเองด้วยใช่ครับใช้แข่งด้วย
อ่าใช้แข่งด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่าใช้วิจัยงานคาร์บอนตัวเองด้วย
ใช่ครับ
หลายๆชิ้นเนี่ยก็คือทำจากรถตัวเองก่อน
ใช่
นะครับอย่างคันนี้ครับพิกัดเครื่องยนต์สเต็ปไหนครับ
เอ่อเป็นสเต็ปสองร้อยเก้าสิบกว่าม้าครับ
สองร้อยเก้าสิบแรงม้า
ใช่ครับ ครับผม
นะครับทำอะไรไปบ้างครับ
ก็มีหัวฉีดเบอร์สามของพิเชษยนต์แล้วก็มีเทอร์โบ
ครับ
สามพันแปดซีซี
อ่า
ครับผมแล้วก็มีระบบน้ำมันชุดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีกล่องพ่วงของ Alpha Tech กล่องหนึ่งครับ
อ่าก็คือถ้าเป็น
ครับ
Alpha Tech อย่างที่บอกไปตะกี้คือใช้เป็น Super Storm
ใช่ครับซูเปอร์สตอม
นะครับอย่างพวกปั๊มยังไม่ต้องทำก็ได้
ครับแล้วคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับ
อ่าเกียร์ออโต้ด้วย
ครับ
นะครับต้องบอกเลยว่าสำนักนี้เขาเน้นเกียร์ออโต้นะ
ใช่ครับ
เออทำเกียร์ออโต้เป็นหลักเลยก็เปลี่ยนแค่ตัวเทอร์โบเองนะครับมีหัวฉีดปั๊มเดิมได้สองร้อยเก้าสิบแรงม้าแล้วอันนี้เป็นสเต็ปที่เราอยากที่จะได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ปั๊มเดิม ครับ
นะครับแล้วก็อันนี้เราจะเห็นว่าตัวเทอร์โบเนี่ยจะอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับอย่างตะกี้เนี่ยเป็นมิติเดิมก็คือเทอร์โบเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าแต่เนี้ยเทอร์โบจะขึ้นมาอยู่ด้านบนก็ต้องเปลี่ยนตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
header เนาะแล้วก็
เป็นของพี พี อาร์ ซี ครับ
อ่า แล้วก็ในเรื่องของตัวท่ออินเตอร์สวยมากเพราะเป็นงานดัด
ครับ คือตอนแรกผมจะเอามาหุ้มคาร์บอนแต่ลองพ่นสีดำดูก่อนว่าถ้ามัน
นะครับ
work ผมก็ค่อยๆหุ้มเพราะถ้าหุ้มไปแล้วมันเสียเลยครับ
อ่าถ้าหุ้มเสร็จปุ๊บจะลอกก็ยาก
ใช่ครับ
เป็นไปได้ก็จะลองหุ้มอีกทีนึง
จะหุ้ม ใช่ครับ
นะครับอันนี้เราดัดท่อที่ไหนมาครับ
ของพี่นักรบท่อซิ่งครับอยู่หนองจอกครับ
ทรงสวยนะดูดิมันจะแบบมีความอ่อนช้อยหมดเลยนะครับตัวอินเตอร์แล้วก็เนี่ยพอตรงขาเข้าอินเตอร์ก็ต้องดัดออกมาเหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
เท่จัดต้องบอกเลยว่าคันนี้หล่อทั้งทรงหล่อทั้งห้องเครื่องนะครับแล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์ก็สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้
ใช่ครับใช้งานได้จริง
ต้องบอกว่าวันก่อนผมไปงานสุราษฎร์เนี่ยผมเจอน้องด้วยขับไปใช่ไหม
ขับไป ใช่ครับขับไป
นี่คือสเต็ปใช้งานจริงครับขับออกต่างจังหวัดจะเดินทางไกลก็สามารถไปได้
ใช่ครับ
นะครับสำหรับใครสนใจเผื่ออยากที่จะเข้ามาหุ้มคาร์บอนหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้สามารถติดตามได้ที่ไหนครับ
ครับ เฟซชื่ออมรภูมิศรีภาษาอังกฤษครับ
โอเควันนี้นะครับก็พาเพื่อนมาดูรถสองคันนะครับที่เป็นสเต็ปใช้งานนะครับโดยการ modify เครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอู่ช่างเหนือนะครับสำหรับใครที่อยากที่เอารถเข้ามา modify ที่อู่ช่างเหนือนะครับแบบใช้งานได้แบบนี้นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามช่างเหนือได้นะครับที่ Facebook ของเขาก็คืออู่ช่างเหนือ ADM บางบ่อนะครับบอกเลยว่าใครมาทำเครื่องกับเขานะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนเพราะเขาดูแลแบบถึงกึ๋นเลยอยากไปแข่งเขาก็พาไปแข่งอยากไปโชว์เขาก็พาไปโชว์ด้วยนะครับส่วนสำหรับใครนะที่อยากจะซื้ออะไหล่ของรีโว่หรือว่าหาอะไหล่แต่งของรีโว่นะครับก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มได้เลยนะครับเป็นกลุ่มซื้อขายป้ายยารีโว่ Hilux Revo ครับ นี่ครับด้วยความอยากรู้นะครับว่าที่พี่เขาบอกว่านิ่มไม่กระแทกหลังจากที่เว้าชัดซีไปแล้วเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับวันนี้เราก็เลยต้องมาทำการทดสอบด้วยตัวของเราเองนะครับเฮ้ยมันนิ่มจริง มันไม่กระแทกเลยขนาดแบบช่วงล่างโหลดแบบท้ายห้อยเลยนะอย่างที่พี่ก็บอกอะว่าเขารับคนงานนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคจริงๆอะผมว่าคนงานเขาร้องเรียนแน่ๆนะครับแต่อย่างที่ว่าดูดิตอนนี้เรานั่งแล้วรถก็วิ่งแล้วก็ถนนเนี่ยมันทั้งเรียบแล้วก็ไม่เรียบเนาะมันก็มีขึ้นหลุมลงหลุมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้กระเทือนมันไม่ได้กระแทกอย่างที่คิดเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะในการที่จะแต่งรถและใครรู้สึกว่าเฮ้ยโหลดปุ๊บมันจะต้องแข็งกระด้างนะครับจริงๆการเว้าชัดซีเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์อันนี้ขึ้นสะพานนะนี่ดูข้างหลังดูข้างหลัง มันเป็นเนินมันเป็นเนิน ดูแต่ละคันแต่ละคันต้องบอกเลยว่าทรงสวยใช้งานได้จริงนะครับแต่บางทีอย่างที่เห็นไปขึ้นเนินขึ้นอะไรเนี่ยอาจจะต้องเลื้อยนิดนึงเพราะว่ามันจะติดแหละแต่ความนุ่มนวลมีทางแก้แล้วครับสำหรับใครที่โหลดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแข็งมันกระด้างเกินไปทางแก้ก็คือการเว้าชัสซีนะครับก็หาร้านที่ดีๆครับมีการดามที่มันแข็งแรงนะครับมันก็สามารถใช้งานได้เนี่ยอันนี้ถนนมีหลุมมีบ่อ ไปได้ครับใช้งานได้ปกติเลยนะวันนี้ก็เก็บมาฝากเพื่อนๆครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตกแต่งครับใครอยากแต่งเสร็จปุ๊บแล้วโหลดสวยใช้งานได้จริงเนี่ยลงหลุมลงบ่อสะเทือนนุ่มนวลอ่ะไม่มีกระแทกอึกอักอึกอักไม่มีเลยนะครับเฟี้ยวมากบอกเลยใครอยากได้ข้อมูลการโหลดแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อพี่เขาได้เนี่ยดูดาวอังคารดาวอังคารชัดๆแต่ไม่กระแทกเลยครับไม่กระแทกเลยโคตรเฟี้ยว นะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครอยากโหลดก็วอลชัสซีได้นะแนะนำ